ซื้อแว่นมา เตรียมจะใส่ไปเที่ยว โควิดมา ไปไหนไม่ได้ ดูสิ เท่โคตร ไม่เป็นไรหรอก <laughs> หลังโควิดไปเที่ยวแล้วค่อยได้ใช้ ที่จริงแว่นเยอะ แว่นมีตั้งหลายส่วนทรง มีทรงนั้นทรงนี้ทรงนั้น เรื่อยๆเดินผ่านตรงไหนชอบก็ซื้อ แต่ว่า มันเข้ากับใบหน้าเราหน่อยนะ เมื่อวานนี้ก็ ไปเดินออกกำลังกาย ก็ไปเจอ ทุเรียนเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบ บางทีคิด โอ้โห ออกกำลังกายกว่าจะยุบลงไปได้มิลหนึ่งโห กินทุเรียนไปลูกนึงมัน คือเป็นคนที่กินน้อยๆไม่เป็นน่ะ สมมติว่ากินทุเรียนใช่ป่ะ ซื้อมาลูกหนึ่งอ่ะ ใหญ่เท่าเนี้ย แล้วเราก็กิน ไปทีละคูใช่ป่ะ คูใหญ่ๆอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เหมือนแช่แกะเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นใช่ไหม แล้วเราก็กินคูหนึ่งก่อน พอกินคูหนึ่ง ก็คิดถึงมันไง <laughs> มันยังอยู่ในตู้เย็น คิดถึงมันเรื่อยอ่ะ จนมันหมดจานอ่ะ <laughs> คิดถึงมันเรื่อยๆเลยนะ จนถ้ามันไม่หมดจานอ่ะ ก็ไม่หยุดคิดถึงอ่ะ ดูโทรทัศน์อยู่ ดูโทรทัศน์อยู่ กะจะให้ลืมทุเรียนจานนั้นใช่ป่ะ มันก็คิดถึงอยู่ดี ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ประเด็นที่ไม่ซื้อมันก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ขี้เกียจต่อแถว ทุเรียนมันเป็นกระบะใช่ป่ะ มันจะมี3คันรถขายอยู่อะ ที่ริมถนนน่ะ เราก็ ยังมีคนต่อคิวทุกที่อ่ะ ก็เลย ไม่เอาน่ะ กลับบ้าน ประหยัดเงินด้วย ไม่ต้องกินด้วย ดีค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้กินทุเรียนสุกสักเม็ดหนึ่งเลยนะ สมัยก่อน โอ้ ต้องเดินออกไปซื้อ อันนี้ไม่ได้แล้ว ดูแลสุขภาพ แต่ว่าเขาว่าทุเรียนกินแล้วดีนะ รักษาสุขภาพเหมือนกันนะ จริงว่ะ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วไปแล้วมันไม่มีการต่อคิวถึงจะซื้อกิน ขี้เกียจเป็นคนไม่ค่อยชอบต่อแถวอะ ต่อแถวได้อยู่ ถ้าอากาศมันดีดีโห บางทีก็เคยนะ ถือร่ม วันนี้ดีได้ขนมปังมากินขนมปังแบบ อะไรอะขนมปังเพื่อสุขภาพอะมันไม่อร่อย แต่มันดีกว่าขนมปังแป้งธรรมดาธรรมดาใช่ป่ะ กินกินมันเข้าไป กาแฟ ทุกเช้าเรากินกาแฟ มันมีช่วงหนึ่งที่กินกาแฟแล้วแบบเสียดท้องอ่ะแบบโอ้โหเจ็บท้องเจ็บท้องเนี่ย ตายแล้วทำไมเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นมะเร็งเปล่าเนี่ย ก็เลยหยุดกินกาแฟไง พอหยุดกินกาแฟได้2 อาทิตย์อ่ะมันหายอ่ะ มันหายเลยไม่กิน ไม่กินตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า นานๆกินสักถ้วยหนึ่ง อย่างนี้แหละ อันนี้ก็โอเคอยู่